มาแป๊บหนึ่ง แอดไม่ทันแล้วแอดมินไม่ทันแล้ว คุณณวัฒน์โทรไปแล้ว ใจเย็นๆสิ ชาล็อตออสติน มาและยัง มาและยัง มังและยามาและยัง มาและยังอุ๊ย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 ใครโผล่มา อุ๊ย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 อุ้มโผล่มาก่อน เอาเอาอุ้มขึ้นก่อนก็ได้ อุ้มโผล่มาแล้ว
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีนี่วันนี้ไม่ได้ลืมอุ้มนะแต่ลืมจังหวัด
ไม่หนูรู้ว่าบอสจะบอกที่บอสไม่จำว่าหนูเป็นมิสแกรนด์ชุมพรเพราะบอสจะบอกว่าหนูเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์ค่ะ
อุ้ยไม่บอกแล้วก็แล้วกลับมาก็ยังมานั่งเถียงคนอื่นเขาอีกนะไม่ได้ลืมก็แบบก็ ชุมพรก็ไอ้นี่ไงแล้วและไอ้นั่นก็ใบพลูไง ก็จำเป็นว่าอุ้มก็คือมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ก็เลยแบบไม่ก็ลืมไปเลยแล้วก็จำได้ที่จำได้แม่นก็คือมิสแกรนด์จันทบุรี
นี่
แล้วก็เลยไม่ได้สนใจ ชลบุรีและไอ้นี่เลยชุมพร <laughs> ลืมไปเลยว่าชุมพร
ทีนี้แฟนคลับก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มาแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลง
ไม่ลงไม่ลง
ชาลอตออสติน นี่ชาลอตโผล่อ่ะชาลอตแล้วหน้าชาลอตไปไหนอะไม่เห็นเลยอะ สวัสดีชาลอต
แฮ่
แล้วอุ้มมาหน้าไปไหนโผล่หน้ามาดิ
หนูอยู่บนแท็กซี่
อ๋อนึกว่าบ้าเหรอเอ็งเธอต้องนั่งแท็กซี่ทำไม
โอ้โหก็บอสไม่เอาอาผาดมารับหนูอ่ะ
ไอ้จะบ้าเหรอเอาผ่านก็มีอยู่อ่ะ
หนูก็ว้าวุ่นเลย
พี่อุ้มเขาเก็บตังค์ซื้อกระบะซิ่งอยู่ค่ะ
หนูมาทำมาตัดเล็บขบ
อ๋อมาตัดเล็บขบ โอ้ยก็วันหลังก็บอกสเก็ตด้วยมันชัดๆไหนใครคิด่ถึงอุ้มพิมพ์มาใครคิดถึงชาลอตพิมพ์มาเล้าหรืออยู่ได้จะขายของก็ไม่ซื้อของนี่บอกอยากเห็นอยู่นั่นน่ะ
นี เราคือ
เร็ว ทำให้แล้วนะเห็นแล้วไปซื้อน้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกต้มยำตะกร้าหนึ่งคนละอันเร็ว
นะ
เร็วถ้าใครไม่ซื้อจะโดนเตะเหมือนในคลิป
ๆอุ้ย
ไปซื้อเดี๋ยวนี้
ใครเตะ
วันนี้ไปต่อยมวยมา
ชุมพรกดตะกร้า
อ๋อโอเคโอเค ไอเนี่ยไอไอเกดเขาบอกละเมอถูก
ถูก
ถูกเพื่อนร่วมรูมเมทตบ
รูเมทตบหน้า <laughs>
ตลกมากเลยทุกคนไปกดตะกร้าก่อนไปแต่อย่าไปถือสามันเลยเดี๋ยวกลายเป็นคดีระหว่างประเทศอีกกูโคตรเบื่อเลย
เรื่องราวดีๆเวอร์
สงสารน้องแต่ว่าหนูเข้าใจเพราะหนูก็ มือตบหน้าแบบเพื่อนเหมือนกัน
หาสลอดเอาดี
โอ้ อ่ะ ขอต้อนรับมิสแกรนด์ชุมพรทั้งสองคนนะฮะ
จริง
<laughs> แล้วแล้วทำไมวันนี้ชาลอตไม่เตือนพี่ ทำไมชาลอตไม่เตือนเอาดีๆ
เอา
หนูไม่ได้อยู่ใกล้บอสไง
ก็ห่างกันนิดเดียวเอง
หนูก็แบบ
แล้วแล้วลืมลืมไปสนิทเลยว่าอุ้มคือชุมพร
ลักๆว่า ก็พี่อุ้มได้มงใหญ่แล้วไงเขาก็จะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์
บอสยังจำหนูเป็นมิสแกรนด์จันทบุรีอยู่เลยอ่ะ
ไม่คือในใจเราคิดถึงถ้าเกิดพูดถึงอุ้มคือทุเรียน เราก็เลยแบบแล้วก็ไม่ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้นึกถึงทุเรียนนาทีนั้นนึกถึงว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์โอเคแล้วไอเนี้ยจังหวัดมาอ๋อมีใบพลูเป็นพิจิตรเอ้าชาลอตเป็นชุมพรนี่หว่าเราก็พูดถึงชาลอต
ใช่ไหมล่ะ
แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าอุ้มมิสแกรนด์ไทยแลนด์คือชุมพรด้วยอาจจะเป็นเพราะถูกพีดีเทแต่เนิ่นๆก็เลยไม่มีประวัติศาสตร์ชุมพรเยอะ
บอสจะตอกย้ำได้ไหมมันเศร้าใจ
จนถึงนาทีนี้ยังเก็บเงินพีดีไม่ได้เลยอะ
จนนาทีนี้หนูยังไม่ได้เงินสักบาทจากพีดีเลยบอสแถมโดน
อุ้ย
ใช่แล้วก็
ต้มด้วย
แล้วเขาก็ทิ้ง ทิ้งภาระเอาไว้ค่าหงค่าหออีกนะจะบอกให้ไม่จ่ายอ่ะ
ใช่ บอสรู้เปล่าว่าเขาเอาแบบเขาเอาชื่อหนูไปหลอกขายงานแบบเป็นแสนเลยอะ
เขาหนี บ้าบอ
จริงแล้วเขาก็เอาเงินไปแล้วก่อนวันวัน prelim นะคะแบบเจ้าของแบรนด์เขาก็ทักมาหาหนูแบบว่า ให้เพื่อนเขาทักมาอีกทีเขาบอกว่าเออเนี่ยพี่แบบเป็นห่วงเพราะว่าเอออยากให้อุ้มทำงานให้เขาจริงๆว่าทำงานอะไรคะเขาบอกเนี่ยเขาจะโพสต์เขาไม่อยากแบบ
อืม
ไม่เห็นเรากำลังที่จะไปได้ดีอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้แบบมีมีปัญหาสรุปก็คือเขาเอาชื่อหนูอะไปหลอกขายงาน
อ่ะจบข่าว
ใช่แล้วก็เอาเงินไปด้วย
จบ แล้วแล้วชาลอตไปเรียนอะไรอะมาได้ข่าวไปเรียนชกมวย
หนูไปออกกำลังกายค่ะไปฟิตหุ่นแล้วก็เรียนเต้นเผื่อป๊าป๊าจะให้หนูไปเต้นที่เวียดนามอ้อนป๊าป๊าอยู่
เอาอีกแล้ว มี
อ๋อ
ทุกวันเนี่ย
มีปัญหา แล้วแล้วแบบพี่ให้ใครตามชาลอตก็ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ใครตามอุ้มอ่ะ
พี่หนูชาค่ะ
เออพี่ก็บอกว่าใครว่างเอาเข้ามาหน่อยสิแล้วอุ้มอยู่ไหน
อ๋อหนูมิ้วทุกคนเลยค่ะยกเว้นบอส
พี่หนูชา
จริงเหรอทำไมอะมิวไม่หมดเลยเพราะคนจะเชิญหมดเหรอ
เพราะว่าแบบถ้าแบบพี่นุชาโทรมาอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่รู้เพราะหนูมิวเอาไว้หนูมิวพี่นุชาพี่แชมป์พี่ปอพี่หมีพี่เต๋ายกเว้นบอสเพราะว่าเขาจะชอบตามงานตอนดึก
เฮ้ย อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
รู้กันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อถึงว่านุชาโทรหาชาลอตแล้วแต่โทรไม่ติดแต่นุชาเมื่อกี้โทรโทรหาอุ้มถูกไหม
ใช่ค่ะ
บอกว่าพี่ไลฟ์อยู่ให้ขึ้นไลฟ์ใช่ไหม่
ใช
เออ
ไม่เพราะว่าแบบพี่เออาร์เขาชอบส่งตารางแบบตารางงานมาตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูยังไม่อยากเห็นงานของวันพรุ่งนี้หนูก็เลยแบบไม่อยากดูก็เลยแบบมิวเอาไว้เลยแล้วเหลือแค่บอส
ก็ที่ถึงบอกมันหายกันไป บ้าบอ ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ
ปักหมุดแล้วก็เปิดเสียงเอาไว้
โอเคพี่นุชาพี่นุชาขอชาเขียวชาลอตหน่อยดิขอราคาพิเศษก็ได้ไม่มีใครซื้ออะไรเลยเอาชาเขียวล่อ ขอชาเขียวสองร้อยสองร้อยเก้าสิบเก้าหน่อยพี่นุชาตะกร้าหนึ่ง
มาเร็วชาเขียวชาหยอด
ไปเร็ว
ชาเขียวชายอดสองร้อยเก้าสิบเก้าเปลี่ยนให้หน่อยเร็วช่วยกันซื้อหน่อยสงสารน้อง
อุ้ยทำไมมันเหลือร้อยเจ็ดสิบอ่ะ อุ้ยลูกค้าใหม่ได้ได้ลดตั้งร้อยแปดสิบบาทแน่
จากสามร้อยห้าสิบลดราคาเนี้ย
โหถูกเหมือนแจกฟรี
เออแล้วก็ซีอีโอก็ยังได้เงินเหมือนเดิมทุกประการเร็วๆ
โอ้ยร้อยเจ็ดสิบบาทอุ้ยขึ้นฮอตเลยอ่ะแป๊บเดียวเองทุกคนนี่ไงไหน
เร็วๆสองเก้าเก้าด่วน
นั้น
ใครคิดถึงหนูไลฟ์วันนั้นหนูขายได้ พัน พันสอง
เออ
แต่จบไลฟ์ไปแค่แปดร้อย
มีฮอตละ
ทำไมต้องเตรียมตัวไปตะวันแดง
เร็วๆรีบกดรีบกดเอาชาเขียวก่อน
หนูต้องไปร้องเพลงที่ตะวันแดงเหรอ
นุชา พี่นุชาเปลี่ยนราคาหน่อยพี่นุชาไม่อยู่เว้ย ไปไหนวะ
พี่นุชาเดี๋ยวโดนหักตังค์นะ
ไล่ออกไหมคะบอสไล่ออกไหมคะ
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้
นุชาเร็วๆ
พี่นุชาวาวุ่นแล้วตอนเนี้ย
เอาหาว นุชายังไม่นุชาไปไหนอะ
ไล่ออกเลยค่ะบอสค่ะ
แต่ก็ใจเย็นๆดิ เดี๋ยวเขาแผงฤทธิ์กลับมาจะซวย สามร้อยห้าสิบบาทลดเหลือสองเก้าเก้าให้หน่อยนุชา โอ้ยตายแล้ว
พี่นุชาไม่เดินงานเลยเนี่ยพี่นุชา
โอ้พี่นุชา
ใคร
นะ
ถ้าเป็นหนูอะหนู
มีโทรศัพท์สองเออโอ้ยตายแล้ว
ทำทำงานเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนุชาหายทำไงดีอะ
จริงค่ะบอสพี่นุชาอะไรเนี่ย
หนูว่าต้องไม่ให้โบนัสค่ะเป็นการทำโทษ
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วพี่นุชา ไม่ต้องเหลือแล้ววันวันหนึ่งเงินไม่เหลือแล้ว อ่าโอเคไม่เป็นไร
พี่นุชาทำไมทำอย่างนี้เนี่ยนี่ไม่โอเคเลยนะ
ไม่โอเคเลย
ไม่โอเคนะพี่นุชาทิ้งบอสได้ยังไงไม่โอเค
ใช่โอ้โห
เป็นหนี้นี่ไม่ทำนะนี่พูด
เออ
จริง
เลย
เออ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 
เป็นนี่จะ active เลย
โอ้ยตายแล้ว
นะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วสองร้อยเก้าเก้ามาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตะกร้าหนึ่งทุกคน
พี่นุชาทำงานดีมาก
ตะกร้าหนึ่งทุกคนเร็วสองร้อยเก้าสิบเก้า พี่นุชาเขาแก้ให้แล้วเร็ว
เร็วๆเลย
พี่นุชาพี่
ๆมีเวลาสองนาทีเร็วเดี๋ยวจะปล่อย
นุชาทำงานเร็วทำงานดีมากค่ะบอสแบบ
เดี๋ยวจะ
happy มาก
เวลาสองนาทีเพราะอุ้มกำลังจะกลับห้องแล้วส่วนชาลอตกำลังกินยำ
กินยำดูหนังอยู่แล้วก็แบบอุ้ยตายแล้วบาสโทรมาเกิดอะไรขึ้นปะวะอ๋อไม่มีอะไรขึ้นไลฟ์เฉย
กดตะกร้า
ๆระแวงทุกสาย
กดตะกร้าก่อนเร็วๆตอนนี้เลย
น้ำหอมหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เอาตะกร้าหนึ่งอย่างเดียวเลยป่ะขายให้ซี อี โอเขาหน่อยป่ะ
อ้าวน้ำหอมมีแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เร็วๆเลย
เร็ววันหน้าไม่ซื้อกันนะมาซื้อวันนี้เร็ว
เร็วเร็ว เร็ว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 
บอสเดี๋ยวนี้แม่เห็นทำตอนที่คนใส่
เร็วเร็ว
ให้ของขวัญว่าแอะเลยอะใส่หมวกอะ
อืมอยากเห็น
ใช่ แอะไม่ทันแล้วกระดูกจะเคล็ดแล้ว เร็วเร็วทุกคน
ทำไมอ่ะบอสจะให้หนูไปร้องเพลงที่แสงจันทร์เหรอคะ
ตะกร้าหนึ่งขอสิบอันเร็วสิบอัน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  สิบอันเร็วเร็ว
บอสจะให้หนูไปร้องเพลงที่แสงจันทร์เหรอ
อะไรนะ
มีคนบอกว่าน้องชาไปแสงจันทร์กับสแน็คไหมคะคืออะไรอ่ะ
อ๋อ กำลังจะมีโปรเจกต์ให้สแน็คเป็นนักร้องอ่าโรงเบียร์แสงจันทร์คืนหนึ่งแล้วพวกเราเป็นนักท่องเที่ยว
หนูเป็น
อุ้ยเรา
ทุกคนเลย
แดนเซอร์ไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ค่อย
เราไม่ร้องพวกเราจะไม่ร้องพวกเราจะเป็น feel แบบอยากไปเที่ยว
เว้ยแต่หนูไม่ค่อย
แล้วก็ไปไป
นะ
หนูไม่ค่อยเที่ยวหนูทำไม่เป็นอ่ะ
แล้วก็ไปแอวนักร้องกัน
คนไปเที่ยวเขาทำยังไงกันหนูทำหนูไม่รู้เท่าไหร่
เหรออืมคนไปเที่ยวก็อย่างนี้ไปถึงปั๊บก็สั่งเอ่อปลาช่อนแปะซะ แล้วก็เอ่อข้อเอ็นไก่ทอดแล้วก็ยำปลาดุกฟูแล้วก็ผลไม้รวมแล้วก็นั่ง
ปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
แล้วก็แอลกอฮอล์นิดนึงแล้วก็ดูนักร้องแล้วก็แซวโอเค
เราก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราร้องได้อยู่ที่โต๊ะเพราะว่า feel เราเป็น feel นักท่องเที่ยวเราไม่ได้เป็น feel ศิลปิน
อ๋อเราเราไปนั่งดูปกติไม่เที่ยวหนูก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงค่ะ
เราเป็น feel นักท่องเที่ยวเราไม่ได้เป็น feel ศิลปินเราจะไปแบบโง่ๆเซ่อๆเป็นคนก้มหน้าก้มตากินแล้วก็ enjoy คุยอย่างเดียวแล้วก็แซวศิลปินบนเวทีฮะ
เอาง่ายๆว่าบอสอยากเห็นหนูคอพับไหมคะ
เอาไอ้นี่ไปด้วยเอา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 พี่ฟ้าไปด้วยเอาอุ้มไปด้วยเอามีนาไปด้วยแต่ไปในฐานะนักท่องเที่ยวนะ
พี่อุ้มตายแล้ว
หนูอยากเป็นโคโยตี้อะ
มาดูว่าใครจะเป็นเดอะแบกของค่ำคืนนั้น
ไปไปไผ่ดิวเขาก็ไปไผ่ไผ่ดิวเขาบอกเขาจะไปเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะไม่สนใจนักร้องเลยนะ
เดี๋ยวจะคอยดู
แล้วหนูสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมคะแบบตอนอยู่กับบอสอะไรอย่างเงี้ย
ดึงอะได้ดึงอะไรนะ
โอ้ยเต็มที่มาค่ะใครจะเป็นเดอะแบกหนูพูดออกมา
ได้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปติดต่อก่อน
วันนั้นบอสต้องเอาเออาร์ไปวันบายวัน
โรงเบียร์ตะวันแดง
ขอโต๊ะหน้าเลยนะคะขอพื้นที่ในการเต้นด้วยค่ะ
ได้ตะกร้าหนึ่งเร็วสองเก้าเก้าขออีกสิบอันให้ซี
เร็ว
อี โอคนสวยแล้วให้ซี
กดหน่อยเร็ว
อีโอไปกินยำแล้วเร็ว
ช่วยกดหน่อยจะได้ทำโปรเจกต์จะได้แบบว่าพาไปหลายๆที่เราก็จะได้ไปสนุกกันด้วยทุกคน
เออแล้วก็วันที่
จะได้ไปเบิกเนตรที่แสงตะวัน
วันไหนวะเดี๋ยวต้องคิดก่อนลืมไปแล้วอืม
เอ้ยแสงจันทร์
เร็ว ด่วนเร็ว
เร็วเลยอุ๊ยเขาบอกพี่แวนมาพี่แวนเร็ว
พี่แวนเร็วบอสจะพาไปแสงแสงจันทร์
พี่แวนกดตะกร้าเร็ว
พี่แวนกดตะกร้าเร็วจะได้โปรเจกต์นี้จะได้ไปต่อเรื่อย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ตะกร้าที่หนึ่งนะอย่าช้านะแสงจันทร์
พี่แวนเป็นแดนเซอร์
เดี๋ยวจะติดต่อปิดแสงจันทร์
อุ้ย
คือวันนั้นจะเป็นพวกเราทั้งหมดเป็นขายโต๊ะเฉพาะพวกเราเลย
นั่น
แล้วเราจะเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเราจะไม่เป็นศิลปินนะวันนั้น
เอาแล้ว ใครถ่ายคลิปหนูยิง
ศิลปินมีคนเดียวอยู่บนเวทีคือสแน็คให้มันร้องไปอยากร้อง
ไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปตอนเต้นนะคะ มันจะดูไม่งาม
เออ
ออกแนวเซ็กซี่
ทุกคนกดตะกร้าให้ซี อี โอหน่อยเร็วชาเขียวอ่ะเธอ
เร็วทุกคนโปรเจกต์โปรเจกต์นี้มากนี่เห็นด้วยนี่ชอบ
เร็วเร็วเลย
มันเป็นการแบบว่า มันคือการใช้ชีวิตของคนจริง ๆ แล้วก็ให้โอกาสน้องได้เป็นนักร้องตามที่ฝันไปด้วยนะทุกคนรีบกดตะกร้า
เร็วรีบกด
เร็ว
กดตะกร้าหนึ่งเร็วๆกดตะกร้าหนึ่งตะกร้าที่หนึ่งนะวันนี้ถ้าใครนอนดึกก็อย่าลืมดูน้องเกดนะรอบ
ตะกร้าให้มันแล้วแล้ว
prelim นะครับ แต่ไม่รู้จะไปดูที่ไหนเขายังไม่ได้บอกเลยขอบคุณชาบูรอบดึกด้วย
<laughs> สามบุแล้วตึง
ๆทุกคนรีบซื้อ
นะทุกคนกดกัน
บอสมี
ชาเขียว
เร็ว
คนอยากจองโต๊ะแล้วเนี่ย
กินกันนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนไปแสงจันทร์เราจะกินแอลกอฮอล์
แสงจันทร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คนไปติดต่อก่อนเอาสถานที่ก่อน แล้วเขามีวงอยู่แล้วสแน็คมันแนวร้องแนวนี้อยู่แล้วไงมันง่าย ไม่ต้องซ้อมเยอะ
เบียร์ สาม
เออแนวร้องร้องรัวๆอ่า
บอสหลังแกนอินเตอร์นะ ไม่เอาระหว่างนั้นนะเดี๋ยวหนูว้าวุ่น
เอ๊ะเดี๋ยวเอ่ออุ้มอุ้มไปไฟกี่โมงอ่ะ
ยังไม่มีพี่แจ้งหนูเลยค่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวแจ้งทำเป็นทำภาพแล้วค่อยโปรโมท
ได้เลยครับ
แต่ว่าไปพร้อมอิซาเบลล่าตอนนี้อิซาเบลล่าเขาขออนุญาตลาไป enjoy ภูเก็ตสี่วัน
ใช่เห็นแล้ว
เป็น เป็นทริปสุดท้ายที่เขาอยากจะเสพความเป็นไทยให้เต็มที่
<laughs>
ไปกับมิสแกรนด์เช็กรีพับลิก
เช็ครีพับลิก
ใช่
ทุกคนช่วยกันกดตะกร้าเร็วโปรเจกต์แสงจันทร์
ขอ
ใส่
มาแน่
อีกสิบกล่องสิบกล่องจริงๆไม่โกหก
ใส่ขาสั้นใส่เสื้อยืดสั่งเบียร์ช้างสักสามเทาโอเคได้
ใช่ เสื้อยืดเป็นเสื้อกล้ามก็ได้เป็นเสื้อ
คิดชุดรอแล้วเหรอ
วันไหนคะ
งงอยู่
กล้าม
วันไหนบอสวันไหนหนูจะหนูจะล็อกวันแล้ว
เดี๋ยวกันสิก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่เราลุกขึ้นไม่มีงานน่ะซึ่งหายากมาก
ว้า ใครแบ่งใครวะเนี่ยเอาแล้ว
ซึ่งหายาก ซึ่งหายากที่สุดในโลกแล้วล่ะ
มิติใหม่
บอส
รอง
วันไม่มี
จะมีกลุ่ม
ประธาน
งานคือหายาก
ปิดไหมคะ
บริษัท
มากให้ตายเถอะ พรุ่งนี้ถ่ายละครกี่โมง
มิติใหม่แล้วพรุ่งนี้ถ่ายเอ่อต้องถึงกองเก้าโมงครึ่งค่ะ
location ไหน
โหคลองสิบสาม
อุยตาย ไกลไกลวันเราบอกให้มาถ่ายบางนาตราดก็ได้นะ ไอ้นี่เมื่อกี้ดูไอ้เนี่ยดูคลิปของอุ้มอ่ะที่พี่เขาไปถ่ายมาที่ behind the scene ที่เป็นล่าสุดอ่ะที่แบบถอดเสื้อแล้วมือปิดอ่ะอ่ะคลิปเสร็จแล้วสวยดีนะตรวจเสร็จแล้ว
นี่ เซ็กซี่ไหมคะ
เป็นคลิปเป็นคลิปวิดีโออ่าเป็นคลิปวิดีโอ สวยดีเป็น behind the scene ทุกคนขอสิบตะกร้าเร็ว เพลงสแน็คอะเสร็จแล้วเหลือทำ เอ็ม วี แต่ไม่ว่างเลยช่วงนี้
อุ้ยชาเขียวจะร้อยออเดอร์แล้วเร็วๆชำระเงินด้วยอีกนิดนึงทุกคนขอร้อยออเดอร์ได้ไหม
ขอโทษนะชาลอต ชาลอตช่วยบอกให้คนโอนให้หน่อยหรือไปทางให้นิดนึงได้ปะ
เราจะบอกให้คนโอนแล้ว
ทุกคนช่วยโอนหน่อยได้ไหมเร็ว
ชาลอตเขาเขากดเอารางวัลอะไรไม่ทราบแต่เรากดเอาเงิน
แสงจันทร์ต้องมานะ
ทุกคนขอหนึ่งร้อยออเดอร์
เขากดเอารางวัลแต่เรากดเอาเงินนะ กดแต่ไม่ยอมโอนอ่ะ
ทุกคนทุกคนฟังนะถ้าทุกคนกดถึงหนึ่งร้อยออเดอร์แล้วโอนชำระเงินนะเดี๋ยวหนูจะเป็นคนมอมประธานบริษัทเอง
เออเห็นไหมมุมหวังเลยจะได้มองประธานบริษัทอย่าหวัง
ใช่ ทำถึง แล้วบอสกินแต่ไวน์อ่ะเราต้องเปิดประสบการณ์ละ
<laughs> โดนก่อน อืม แต่แต่กินแต่กินแต่กินเหล้าไม่เป็นจริงๆนะคุณซูซานขอบคุณครับกินได้เพื่อสังคมแต่ว่าจะกินเอาให้มันอร่อยกินไปเรื่อยๆกินไม่เป็น
ไม่เอาไว้ไม่
แต่ถ้ากินไวน์ได้แน่นอน
หนูพูดความจริงว่าหนู หนูกินหนูกินแอลกอฮอล์เพื่อเข้าสังคมตอนนี้หนูออกจากสังคมไม่ได้เลย
<laughs> แต่แต่จริงๆแล้วอยากกินอะไรรู้ป่ะ อยากกินหอยนางรมกับแชมเปญ
โอ้โห
อืม
อยากกินมากไปนี่เวไปอังกฤษอ่ะ
ไปแล้ว
อย่าลืมนะมันจะมีเมนูหอยนางรมกับแชมเปญตามห้างเยอะมากเลยห้างที่ดังที่สุดคือแฮร์รอด
อ่าใช่
ไปที่ชั้นล่างห้างแฮร์รอดอ่ะมันจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์รูปตัวยูอ่ะ จะมีแชมเปญให้เลือกกับหอยนางรมที่มาจาก ทั่วทุกมุมโลกอันนี้มาจากฟิจิอันนี้มาจากฝรั่งเศสอันนี้มาจากนิวซีแลนด์อันนี้มาจากญี่ปุ่นทั่วโลกเลยเราเลือกหอยนางรมได้ ทั่วโลก
อืมแค่คิดก็ลื่นคอแล้วอะ
อืม
แล้วก็แพงมาก
มันอร่อยเหมือนหอยนางรมสุราษฎร์
ใช่แต่ว่ากว่าจะไปถึงอังกฤษอะเราต้องแวะแสงจันทร์ก่อนเพราะฉะนั้นกดตะกร้าก่อนได้ไหมทุกคนโอนเงินด้วย
ตัวเล็ก อร่อยอยากกินมากถ้าเราจะไปแสงจันทร์เราต้องขออนุญาตแบบขอหอยนางรมแล้วก็เราจะเอาแชมเปญไปเปิด
มันจะดีเหรอคะหอยนางรม <laughs> มันจะไม่ดีนะคะ
ทำไมอ่ะหอยนางรมกับแชมเปญอร่อย
แปลกๆแล้ว
หอยนางรมมัน
สุด
ช่วยหยุดทีขอร้อง
ทำไมเหรอมันมีแมกนีเซียมเยอะไง
กดตะกร้าก่อนเร็วใจว้าวุ่นแล้วอยากไปแสงจันทร์แล้วเร็วๆอยากให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นไวๆ ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนฟัง
ขอโทษ
อีกสิบ
พูด
ค่ะหลัง
ออเดอร์ครบหนึ่ง
พูดมา
แก
ออเด
ตั้งนานคนโอน
จะเติม
อร์โอนเงินด้วย
สองร้อยบาทจะเป็นบ้าตาย
โอ้
ช่วยหน่อยสิ
ช่วยกันกด
ยทุกคนไม่ไม่โอ
เร็ว
เดี๋ยวน
เคละ
ี้
ๆไม่ต้องกดเพิ่มก็ได้เอาคนที่กดแล้วว่า
คนที่กดชาเขียวจ่ายผิดด้วย
ชำระปลายทางให้เลย
ใช่ชำระให้มันเร็วๆไปซะนะ
เออเนี่ยห้าพันแปดร้อยคนเนี่ยมีคนซื้ออยู่สองร้อยบาท
จริง อุ้ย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 เก้าสิบออเดอร์แล้ว
ไว้
จ่ายด้วยจ่ายด้วยเอาอย่างนี้
ไม่เอาพอแล้วอย่ากด อย่ากดอย่างเดียวไม่เอา
ครบร้อยออเดอร์แล้วออกไปจ่ายครบร้อยออเดอร์แล้วออกไปจ่ายให้หน่อยเร็วหนูจะได้ไป
ไป
เออ
แสงจันทร์แล้วน้ำตาไม่ไหวแล้ว
จ่ายก่อนได้ไหมไปจ่ายให้ก่อนไปจ่ายให้ก่อน ไม่เห็นเลยอ่ะ
ว้าวุ่นแล้ว
ตอนนี้ตั้งแต่ชาลอตเข้ามาได้สองพันเก้าร้อยบาทอ่ะโกด
โกรธ โกรธแล้วเดี๋ยวนี้
ไลฟ์มาทั้งหมดสองชั่วโมงสามสิบสองนาทีอ่ะตอนเนี้ย
ทำไมทุกคนปล่อยให้แบบฟ้าไลฟ์นานขนาดนี้
ก็มันไม่มี
ใช่
ทำไมถึงเพิ่งเจอ
ใครซื้อของไงมันขายไม่ออกนึกออกปะ
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่คิดไว้ก็
ช่วยกันนะคะ
อ่าโอเค
คงจะไม่เกิดขึ้นแล้ว
อีกสองนาทีลงแล้วลงทุกคนลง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 เพราะว่าเดี๋ยวแท็กซี่ก็เลยคอนโดอีกคนนึงก็ไม่ได้กินยำ
หนูถึงแล้วค่ะเนี่ย
อีกคนน้ำก็ยังไม่ได้อาบเนี่ย <coughs> ไปแล้วเร็วทุกคน
ทุกคนเร็วช่วยหน่อย
ชำระก่อน
ชำระหน่อยโปรเจกต์แสงจันทร์กำลังจะเกิดขึ้นแล้ววู้ฮู้จะได้ไปเที่ยวแล้วโว้ย
อ่า <laughs> อ่าให้กำลังใจพี่อุ้มหน่อยพี่อุ้มจะไปเวียดนามแล้วอุ้มมีอะไรจะ say goodbye แฟนๆก่อนเพราะว่าหนูอยู่ในรถป่ะอ่าหนูพูดก่อน
ทุกคนคะวันที่สามไปส่งด้วยนะ รู้ไหม เพราะว่าจะไม่เป็นแล้วมิสแกรนด์ชุมพรจะเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ
โอ้โหกระโดดข้ามไปไกลมากเอาละมึง
กระโดดข้ามไปเลยสวนทางเข้าไปเลย
เอออ่ะว่าไงคุณชาลอตออสติน
พี่อุ้มต้องได้นะ พี่อุ้มต้องได้นะเพราะถ้าพี่อุ้มไม่ได้นะ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเจอหนูแน่
เออชาลอตจะรับไม้ต่อเอง
ใช
แต่ได้ข่าว่ว่าพี่ฟ้าจะไปแต่พี่ได้ข่าวว่าพี่ฟ้าจะไปส่งอุ้มนะ
อุ๊ย
อุ้ย
พี่เห็นวันนี้เขาเมาส์พี่เห็นวันนี้เขาเมาส์กันว่าเขาจะไปส่งอุ้มแล้วส่งอิซาเบลล่าด้วย
แต่ว่าพี่ฟ้าก็ก็ต้องไปร่วมงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ก็ไปส่งที่ airport วันที่สามไงพี่ฟ้ากำลังเคลียร์อยู่
เย่
เพราะว่าจะอยากไปส่งหนูแล้วก็ส่งอิซาเบลล่าด้วยแล้วก็
ให้ไปทุก
วิ่งไปถ่ายงานต่อวันนั้น
นี่ก็ไปนะนี่ก็ไป
ส่งงานหนักมากเลยนะ
ส่งงานมาแล้วก็ไปเจอน้องแล้วก็ไปเจออีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่ที่เวียดนามเลย
ได้ มุเล็กก็ต้องไป
Inter
โอเค
ส่งพี่ด้วย
fan Interfan give encouragement to พี่อุ้ม a lot of encouragement นะ and also a lot of support because she's gonna go get the crown of Miss Grand International.
ถูกต้องที่สุด
กดตะกร้าเร็วๆ
ก็ตะกาย
อาชาลอต มีอะไรจะบอกกับ เอฟ ซี ไปแล้วเดี๋ยวได้ไปกินยำ
ชำระเงินด้วยค่ะ เพราะว่าอยากไปแสงจันทร์
เอ้ยเสียงจันนี่เป็นโปรเจกต์ยักษ์นะ
นี่ตื่นเต้น
นาน
เป็นโปรเจกต์ใหญ่
มากเลยนะ
หนูขอขึ้นไปเต้นด้วยนิดนึงได้ไหมคะบอสสานฝันให้หนูหน่อยหนูอยากเป็นโคโยตี้มากเมื่อก่อนมีความฝัน
นะแสงจันทร์นะ ตายแล้วกูน่ากลัวมากเลยบอกแล้วให้ไปเป็นแขกรับบอกว่าให้เป็นนักท่องเที่ยวก็จะเป็นศิลปินอยู่เรื่อยเลย
โอ้โหสานฝัน
เราจะเป็นนักท่องเที่ยว
เดี๋ยวหนูจะเที่ยวให้ฉ่ำเลยค่ะ ให้คุ้มกับที่บอสทำโปรเจกต์นี้ บอสจะไม่ผิดหวัง ถ้าบอสได้เห็นหนูเต้น
โอเค อย่าเสียงดังไปเพราะว่านักข่าวบอกว่าอยากไปด้วยเมื่อกี้มีนักข่าวหลงเข้ามาคน
ใช่
<laughs> กลัว
ไปได้ค่ะ แต่ว่าต้องจ่ายค่าบัตรด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นภาพที่ออกมาอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โบ คือ ห้าห้ามถ่ายรูปห้ามพกกล้องห้ามยกมือถือ
ห้ามไม่เรามีระบบลิฟต์มือถือตั้งแต่ทางเข้าค่ะ
จริงค่ะ
กดตะกร้าแล้วชำระเงินด้วยสิทุกคนทุกคนทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะขยับมาทีละพันเดียวเองอ่ะตายแล้วเอาไปแล้วไป
ใจร้อน
take care ทุกคนนะครับ
ค่ะบอสฝันดีนะคะ
อ่าครับ take care อุ้ม
บ๊ายบาย
take care นะครับ
ครับ
ค่ะทุกคน ชำระเงินด้วยนะ
take care คุณชาลอตออสตินดาราสาว
ฝากชำระเงินด้วยห้ามลืม
อุ้มกลับบ้านดีๆครับถึงบ้านได้แล้ว
ครับถึงแล้วค่ะบอส
ถึงบ้านเดี๋ยว
ครับบ๊ายบายจ้า
ค่ะสวัสดี
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายวันนี้ไม่ได้ลืมอุ้มนะลืมแค่จังหวัดนะ
I
โอเคค่ะบอสจุ๊บจุ๊บ
ป๊าป๊า I love you
โอเค จุ๊บๆกันใหญ่ไปบ๊ายบายจุ๊บๆกันใหญ่
ป๊าป๊า I love you
บ๊ายบาย
บายไป
ป๊า I love you
บายบาย
ป๊าป๊า I love you
บายบายชาเขียวชำระด้วยใครไม่ชำระจะโดน
ไม่บอสต้องบอกจุ๊บจุ๊บก่อน
อะอะไรนะอย่าพึ่ง
ป๊าป๊าต้องบอกว่า love you too
จุ๊บจุ๊บ
อะไรนะ
ป๊าป๊าต้องบอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บก่อน
ป๊าต้องบอกว่า love you too จุ๊บจุ๊บ
รัก รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอ้ยฝันดีแล้ว
ว้าวุ่นแล้วคืนนี้สวัสดีค่ะ
เอ้ ยเราก็เท่จะด้วยถูกหวย
บายบาย take care จ้า take care take care
แล้ว ไปค่ะ
เร็วๆบายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ที่เหลือกดออกเอ้ยที่เหลือกดออกที่เหลือกดชำระเงินด้วยดิโอ้ยตายแล้วทำไมใจร้ายขนาดนี้อ่ะ